พวกนายไปแล้วของพวกนายเนี่ย วันเกิดเราทั้งทีเมินกันหมดเลย เราไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
เฮ้ยนาวินมาแล้วนาวินมาแล้ว ตามแผนตามแผน
โอเคโอเค
มาให้เราเลยเหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้นายเปิดเองนะ
ฮะ
ใช่ก็เดี๋ยวให้เปิดเองไง
เอ้ยแล้วเติมไปไหนเนี่ย
เติบเดินไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อเติมไปห้องน้ำ
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราไม่เห็นเจอเตอร์เลย
ไม่ก็นายอยู่ในห้องน้ำไงก็เลยไม่เห็น
โอเค
โอเค
งั้นเราเซอร์ไพรส์เลย
โอเค
โอเคอะ
หนึ่งอ่ะเปิดหนึ่งสองสามปึ๊บ
โอ้ยจ้าเอ๋
โอ้โห อะไรเนี่ย เรามาเช้าก็เนี่ยโอ้โหเก่งจริงเราให้ตายเถอะมาเป็นคนแรกของห้อง ภูมิใจจริงๆเฮ้ยวันนี้เราเอาลูกตาไม่ใช่แล้วคลิปที่แล้ว วันนี้นั่งรอชิวๆเรียนดีกว่า รู้สึกว่ามาเช้าเกินตอนนี้นั่งรอเริ่มน่าเบื่อแล้ว เอาโทรศัพท์มาเล่นดีกว่ากี่โมงเนี่ย ตี 4:30เหรอเนี่ยโอ้โหก่อนจะเรียนกี่โมงเนี่ย อ้าวดูผิดโอ้7 โมงแล้วเพื่อนยังไม่มากันเลยเนี่ยไปไหนกันหมดเนี่ย ไปเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า เฮ้ย วันนี้มัน วันเกิดอนาวินเหรอเนี่ยเฟซแจ้งเตือนโอ้โห เฮ้ยวันเกิดวินเฮ้ย หาเรื่องเซอร์ไพรส์ดีกว่า แต่ถ้าเกิดเซอร์ไพรส์คนเดียวมันก็คงจะ ไม่รู้ดิเราคิดว่าเราควรจะแบบว่าหาเพื่อนมาร่วมแผนของเราด้วยนะเนี่ย แล้วเมื่อไหร่คนนั้นจะมากันเนี่ย
เอาไงฟิล์ม
อ้าวฟิล์มอ้าวสวัสดีเตอร์สวัสดีภู
วันนี้มาเช้าเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
โอ้ยธรรมดาเราตื่นเช้า
มาเช้าทุกวันเลย
ใช่บ้านอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้
อ๋อโอเค
ใช่ ในบทตื่นเช้าในชีวิตจริงก็ตื่นเช้าเหมือนกัน
อ๋อ
เช้าประมาณ8 โมงอะไรอย่างงี้นะเช้าเรามันไม่เหมือนกันไง
อ๋อ
เฮ้ยนี่มีเรื่องอะไรจะบอก
ว่าไง
นี่ <coughs> เข้าเฟซนี่วันเกิดอนาวินเฮ้ย
เฮ้ย
นี่เรา
ขอด่วน
ไหนลองเช็ค เดี๋ยววันเนี้ย
เฮ้ย จะเตือนเหมือนกันวันเนี้ยโอ้โห
วันเนี้ยวันเกิดอนาวินใช่ไหม
ใช่
เราเนี่ยมีความคิดดีๆเราคิดว่านะพวกเราอะไรไม่มีโทรศัพท์เหรอ ลืมเอามาจากบ้านอะเราอะ
ไปหาทำไม
<coughs> ก็คืออย่างนี้ก็คือว่าเดี๋ยววันเนี้ยเรามาหาเรื่องเซอร์ไพรส์อนาวินกันดีกว่า
เฮ้ย
ดีไหมดีไหมโอเคโอเค แต่เราอะไรดีเรามาคิดกันดีกว่า
ใช่ครับนั่งคิดกัน
ทำไงดีนะ แผนก็ประมาณนี้แหละ ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
ได้อยู่แปลว่า
ก็ได้อยู่ไง
ได้ไง
อย่าให้มันใช้ยากเลยคำเนี้ยชีวิตนี้โลกเราก็อยู่ยากเยอะนะ
โอเคโอเค
ได้อยู่ก็แปลว่าได้แหละโอ้โหอะไรเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค เอ้ยวินมาแล้ววินมาแล้ว
แล้วเมื่อไหร่ เอากำลังจะพูดเลย
เอ้ยสวัสดีเพื่อน
วันนี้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 
สวัสดี อะไรอะไรของพวกนายเนี่ย เอา พวกนายอะไรเนี่ยมองหน้าเรานี่วันนี้วันเกิดเราแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่รู้ยัง
เออแล้วไงต่ออ่ะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ค่อยได้
เอ้ามันไม่มีเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนเลยเหรอ
ก็วันเกิดนาย
เออ
ก็วันเกิดนายไง
มันเกิดนายนายก็ต้องเลี้ยงพวกเรา
เอาเหรอ
เออ
อ๋อเจ็บแขน
เอาเป็นไร
อ๋อไม่มี
เดี๋ยวก็หายไม่เป็นไรสู้ๆนะ
อ๋อใช่เดี๋ยวก็หายสู้
เนี่ยโทรศัพท์ต่อ
เอา อะไรเนี่ย
เติมไม่ออก
เอาเราก็ดูด้วย
จะดูอะไรอ่ะ
โหแล้วของพวกนายเนี่ยวันเกิดเราไม่มีใครสนใจเราเลยอ่ะดูดิโอ้โห เนี่ยวันเกิดเรามีแค่ปีละครั้งเองนะจะไม่สนใจกันเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าก็มี
ใช่ปีหน้าก็มี
โอ้โห
รออีกตั้ง365วันเลยนะ
เออไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
โอ้โหอะไรของพวกนายเนี่ยวันเกิดพวกนายเรายังไม่เคยลืมเลย
เข้าเข้า เอาเลย โถที่ทอ
พวกนายไปแล้วของพวกนายเนี่ย วันเกิดเราทั้งทีเมินกันหมดเลย เราไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
เฮ้ยนาวินมาแล้วนาวินมาแล้ว ตามแผนตามแผน
โอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยฟิล์ม
หืม
อานาวินมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นาวินเป็นไร
เปล่า
เป็นไรเนี่ย
เปล่าเปล่า
เฮ้ยถามดีๆเป็นไรเนี่ย
เราไม่เป็นไร
เป็นไรเพื่อน
เราไม่เป็นไรหรอกโอเค
อ๋อ
เออไม่เป็นไรดีละเออเรียนต่อดีกว่า
ดีแล้ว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 
โอเค
เฮ้ยล้อเล่น นี่วิน
อะไรอ่ะ
นายอย่างงอนเราเลยความจริงอ่ะเรามีของมาเซอร์ไพรส์
ใช่
ของอะไรอ่ะ
นี่ตามมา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 อยู่หน้าห้องเนี่ยอยู่หน้าห้อง
โอ
นี้่ดูกล่องขนาดใหญ่ชิ้นของก็ต้อง
ใหญ่
ใหญ่ใช่
มาให้เราเลยเหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้นายเปิดเองนะ
ใช่
ฮะ
ใช่ก็เดี๋ยวให้เปิดเองไง
ให้เราเลยเหรอ
เอ้ยเตอร์ไปไหนเนี่ย
เติบเดินไปเข้าห้องน้ำตามอาราบินไป
อ๋อเตอร์ไปห้องน้ำ
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคนั่น
เราไม่เห็นเจอเตอร์เลย
เอ้า
ไม่ก็นายอยู่ในห้องน้ำไงก็เลยไม่เห็น
อ๋อ โอเค
โอเค
เราเซอร์ไพรส์เลย
โอเค
โอเคอ่ะ
เอาเปิดเลยนะ
หนึ่งอ่ะเปิดเปิดหนึ่งสองสามปึ๊บ
เปิดเลย โอ้ยจ้าเอ๋
เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้
โอ้นายเล่นอะไรของพวกนายเนี่ย
เอ้าก็เซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากพวกเราไง
เค้กก็ไม่ได้กิน
กินได้
นี่ไง
กินได้
เหลืออยู่
ไหน
เนี่ยกินแล้วเนี่ย
ไม่ได้ดิมันเปื้อนไปแล้ว
กินได้
กินได้
ก็หน้านาย
เออ
นี่เนี่ยนายดูตรงนี้ดิมันกินได้อยู่เนี่ยลอง
ใช่เนี่ย
เราไม่กินแล้วเราไปนั่งที่เราดีกว่า
โอ้ เป็นไรเนี่ย นาวินงอนไปแล้ว
มาเตอร์มาเถอะวะ
ไปออกมา มา
มา อุ้ยโอ้โห โอ้ยโต๊ะ
เอาโต๊ะเป็นไรไหมเนี่ย เอาโต๊ะ
โอ้แย่เลยอะ
โอ้โหเกือบแย่แล้ว
เดี๋ยวดีๆหน่อยเตอร์
เอ้า อนาวินหน้าโดนอะไรมา
หน้ามันโดนอะไรมาเนี่ย
เอานาวินหิวอ่ะเห็นไหมเต็มปากเต็มคำเลยเนี่ย
โอ้ ค่อยๆของเธอกินก็ได
เอาไว้กิ้นเอาไว้กินเฮ้ยนี่วินนี่ Happy Birthday นี่
อ่า
Happy Birthday
โอ้โห
อ่ะ ไป เราเรียนต่อดีกว่า
เราไม่หมดคำพูดกับพวกนายจริง
ไม่ต้องพูดไม่เป็นไรไม่ต้องพูด
เอ้ยเยี่ยมหน่อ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 ย
ไป
เดี๋ยวลุกเอาไม่ต้องเดี๋ยวนั่งนี่ก็ได้
เฮ้ยเราไปห้องน้ำก่อน
อ๋อ
เอามือเราเปื้อนนะ
โอเคโอเค
เราไปล้างมือก่อน
โอเคโอเค
ล้างมือให้สะอาดเตอร์โอ้โหมือเปื้อนหมดเลยน่าสงสารเตอร์จัง
ๆพวกนายจำไว้เลยนะวันเกิดเรามาแกล้งเราอีก เค้กเราก็ไม่ได้กินดีๆ
ก็ได้กินเหมือนกันแต่ไม่กินไม่ดี เรากินนี่อร่อยไหม
นายกินไหมล่ะ
เราของนาย
ซื้อมาให้นายก็ต้องกินดิโอ้
ใช่
เลือกได้เราก็ไม่กินดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ยังจะถามอีกเหรอ
โอเคโอเคโอเค Happy birthday to you.
นี่แม่โป่งนะ
Happy birthday to you.
เฮ้ย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
happy birthday to you.
to
Happy birthday to you. โอเคขอโทษแล้วกันขอโทษเอาวางเอาวางเอาวาง
แล้วเป่าอะไรไม่มีเทียน
เอาเป่าดิเป่าเป่าเทียนทิพย์
อ๋อนี่ปักเทียน
เป่าเป่า
เป่าเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลยเป่า
อธิษฐานยังอ่ะ
อานาวิน สุขสันต์วันเกิด
วันเกิด
นี่ไงเค้กจริงรอบนี้ไม่มีโปะแน่นอน
อ๋อ
มีแต่กดหน้า
อ๋อ
อันนี้ไม่น่าใช่เป็นไงเนี่ยซื้อเค้กวันเกิดให้ของจริงอันนี้ไม่มีแกล้งแน่นอน
เราเห็นแบบนี้เราก็ดีใจ
อ๋อ
แต่ถึงจะเสียใจไปนิดนึง
โอ้
เพราะอะไรอ่ะ
ได้จะถามอีกเหรอเนี่ย
เพื่อนกัน
ซื้อมาให้ไงเนี่ย
ไง
เฮ้ยเตอร์ซื้อร้านไหนเนี่ยโฟมแบบอย่างเหมือนเค้กจริงเลย
ไม่ใช่โฟมไม่ได้เค้ก
จริงเค้กจริงเค้กจริงไม่มีแกล้งไม่มีแกล้งเป็นไงอนาวินถูกใจไหม
อ๋อถูกใจเราก็ดีใจที่เพื่อนซื้อมาเซอร์ไพรส์เรา
เพื่อนๆวันนี้เป็นวันเกิดของอนาวินจริงๆนะวันเกิดวันที่อะไรอนาวิน
14 เมษาครับ
ทุกคนสามารถเข้าไปอวยพรอนาวินได้ที่ชุมชนเพจไอ้ชุมชนของเราได้นะครับผมช่องยูทูบของเรานะโอเคก็
ครับ
มีความสุขมาก
อ่า
อ๋อ ไม่
ตีตรงนี้ก็ได้
หายไวๆบอกเลยหายไว
โอเค
ครับผม
ก็ เข้าไปอวยพรได้นะครับผมโอเคก็เรากินเค้กกันดีกว่านาวิน
เอาพิมพ์เดี๋ยวเราป้อน
นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอิ่มแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกินไงเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวกินกันเองเดี๋ยวกินกันเอง เออ
อืม
อุ้ย
อืม
หวาน
หวาน
จริงๆอันเนี้ยของเรา
ใช่
ของอนาวินอันนี้
ใช่
ใช่อันนี้ซื้อมากิน
อ่ะ
อันเนี้ยซื้อมา
กันเล่น
เราซื้อมากินทั้งสามคน
ใช่
อ๋อ
ใช่
อันนี้ของอนาวิน
อ๋อ
อ่ะงั้นปิดคลิปดีกว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วคนที่ยังไม่ได้กด
โอเค
subscribe เข้าแก๊งเราอย่าลืม
อย่าลืม subscribe
อย่าลืมกด subscribe กันเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่
ไปครับ
วินเค้กวินพวกเรากินเค้กไป
โอเค
กินเค้กเราดีกว่า
ไม่วินกินนี่แหละ
บาย
อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไปดีกว่าผมไม่กินละ
Happy birthday
To you
to you.
Happy birthday
Happy birthday
อ๋อ
to you
โอ้
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
อ๋อ
Happy birthday
to you
ยา
อ๋อ เป่าเลยนะ
รอเลย
อ๋อ
ยัง
อ๋อต้องอวยพรก่อน
ไม่เค้กน่ากิน
อ๋อ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไปพอเลยเนี่ย
ผมว่าขอความว่าอะไร
อวยพรว่าขอให้ทุกคนอยู่ใน ช่องโฟกัสแอนด์ฟิล์มแฟมิลี่แก๊งไปนานๆครับผมช็อกโกแลตกระเด็น
อ่า
ขอให้อยู่ด้วยกันมานะ
ได้ครับช็อกโกแลต ผมเป่าเลย
ทำไมนะ
เบาเลย เบาเบาเบา
Happy birthday
โอ้ยเหม็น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 
เอาควัน
โอ้
วันเหม็น
ควัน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 ครับควัน
ควันเหม็นครับควัน
โอเค
โอ้
ไป
อ่า
หาเค้กเลย
มา
ฮะ
ผ่าเค้กผ่าเค้ก
ไม่มีปะ ขอบใจขอบใจ อร่อย
อาร์เตอร์
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
อร่อย
อร่อย
อ๋อ
โอเค thank you thank you นาวิน
เก็บไว้ให้มอสไหมโฟกัส
หายเก็บไว้ให้มอสนี่โฟกัสให้เห็นแค่มือ โฟกัส เดี๋ยวเราจะทำการส่งไปรษณีย์ไปให้มอสนะครับ อันนี้ผมตัดให้ตัวเองก่อนกิน
บ๊ายบาย
อ๋อบ๊ายบาย นี่